สวัสดีค่ะทุกคนกับช่อง Make MYDIEW วันนี้จะให้กับลูกดรีมเธอหรือ NCT Dream เอง ซึ่งกลับมารอบนี้กลับมากับรอบ repackage เธอ ซึ่งจะบอกว่า repackage รอบนี้ถูกใจอีกแล้ว แม่อย่างฉันเห็นภาพปุ๊บโอ้โหเธอ มันจี๊ดมันปี๊ดมาก ซึ่งกลับมารอบนี้อัลบั้มจะมีสองคอนเซปต์เธอ ซึ่งคอนเซปต์แรกก็จะเป็น New School World ส่วนอีกคอนเซปต์หนึ่งก็จะเป็น Young Star World บอกเลยว่าทั้งสองคอนเซปต์มีความเปรี้ยวจี๊ดมาก เพราะคอนเซปต์แรกก็คือจะเล่นของสีสันชุดเชิ้ตมีความฉูดฉาด ส่วนคอนเซปต์สองก็จะเล่นถึงความแบบสีดำกับสีฟ้า ที่มีการตัดกันมาก แต่เป็นการตัดกันที่ลงตัว บอกเลยว่าทั้งสองคอนเซปต์เนี้ยดิฉันส่งให้เพื่อนๆดู บอกว่าโอ๊ยเธอลูกดรีม comeback แล้วโอ๊ยส่ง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 เพื่อนแต่ละคนบอกว่าชอบคอนเซปต์รอบนี้มากคือแบบว่าขายของไงแล้วเพื่อนๆก็บอกว่าโอ๊ยรอบนี้สวยงามมากไหนๆรอบนี้คอนเซปต์ถูกใจอีกแล้ว เราก็จะมาขึ้นภาพทีละคนให้ดูเลยว่าคอนเซปต์เวอร์ชัน New School World กับ Young Star World มีความแตกต่างกันยังไง เรามาเริ่มคนแรกคือพี่มา พี่มากลับมารอบนี้กับผมสีออกแนวแบบฟ้าฟ้าเขียวเขียวๆแต่คือใส่เสื้อสีส้ม เธอดูสิมีความตัดกัน ส่วนอีกเวอร์ชันหนึ่งก็คือแบบว่าเห็นป้าฉากหลังจะเป็นสีออกฟ้าฟ้าใช่ปะแต่พอใส่ชุดสีดำอย่างเงี้ยฟ้ากับดำคือตัดกันคือสวยงามมากงั้นคนต่อมาคือแจมินเมนเรานี่เอง ซึ่งแจมินกลับมารอบนี้ชุดเชิ้ตสีม่วงเธอโอ้โห เปรี้ยวมาก ส่วนคอนเซปต์อีกคอนเซปต์หนึ่งก็คือทุกคนจะเป็นธีมแบบว่าใส่ชุดดำแล้วใส่มงกุฎก็มีความแบบ Young Star World แบบว่าเออใส่มงอะไรอย่างงี้งั้นเราดูภาพโปรโมตต่อมาคือเจโน่เจโน่กลับมารอบนี้เสื้อสีเขียวเขียวมะนาวเขียวแบบเลมอนมะนาวไทยแล้วคือแบบโอ้โห เป็นสีเขียวที่แสบทรวงมาก ส่วนอีกภาพหนึ่งก็คือแบบโอ้สไตล์คือแบบโอ้โหหล่อเท่มากเจโน่จริงๆเจโน่เป็นคนหนึ่งที่แบบยิ่งโตยิ่งหล่อลูกแม่ดีงามมาก ซึ่งต่อมาเป็นน้องจีซองจ้าจีซองกลับมารอบนี้ก็โอ้โหเพอผมบลอนด์บลอนด์ไม่พอชุดจะเป็นเหลืองส้มอีก มีเปรี้ยวมากกว่านี้ไหมกับลูกจีซองคือแบบโอ้โหดีงามมาก ส่วนเวอร์ชัน Young Star World บอกเลยว่าดีงามอีกแล้วเธอบอกว่า Young Star World ทุกคนจะมีความแบบใส่มงอ่ะแล้วทุกคนสมมงมากอ่ะต่อมาแฮชานแฮชานรอบนี้ก็คือกินขาดอีกแล้วจ้าเพราะหนุ่มเสน่ห์ของฉันบอกเลยว่าแฮชานทุกครั้งที่ comeback ต้องสังเกตลายเต้นต่างๆพริ้วลืมมากอ่ะอีกคนนึงก็เป็น Young Star World ก็คือดีงามเหมือนกันเธออ่ะต่อมากับน้องเหลินจิ้นเหลินจิ้นบอกเลยว่า เธอให้ดูตั้งแต่เหลินจิ้นแบบผมสั้นมาเนี้ยเหลินจิ้นคือแบบว่าไม่ค่อยใส่หวานแล้วนะ เรารู้สึกว่าเหลินจิ้นเริ่มแบบว่าโอ้ยน้องเริ่มมีความหล่อแล้วนะ เอาดีๆแล้วเธอดูเหลินจิ้นพอย้อมผมสีดำใช่ปะแล้วชุด costume เป็นสีเหลืองอะเธอดำเหลืองคือแบบเข้ากันมาก ส่วนอีกเวอร์ชันหนึงก็คือโอ้โหเธอเหลินจิ้นเอาดีๆ ใจแม่เริ่มสั่นแล้วนะแล้วคนสุดท้ายก็คือน้องเฉินเลอร์น้องเฉินเลอร์กับเสื้อสีส้มกับรอยยิ้มที่มีความแป้นแลนน่ารักนี้ ใจฉันก็คือแบบโอ้ยเอ็นดูไม่ไหวแล้ว ส่วนอีกหนึ่งก็คือแบบโอ้โห contrast ขั้นสุด มีความหล่อเท่ทรงผมที่มีความแหวกด้านหน้าคือแบบโอ้ยเธอใจละลายจริง ๆ เพราะฉะนั้นก็เมื่อกี้ให้ดูกับภาพโปรโมตต่างๆ ที่มีความอวยคือแบบเธอมันดีงามมากส่งให้ใครใครก็ชอบ แต่พอเป็นภาพโปรโมทที่แบบว่าตอนเวอร์ชัน teaser ออกมา ก็เป็นแบบเอ๊ะทำไมแอบเบาล่ะสีไม่ฉูดฉาดแล้วนะแต่ก็มีกลิ่นอายความเป็น เก้าสิบ เบาๆ เพราะฉะนั้นก็เรามาฟังเพลงใหม่กับน้องดรีมดีกว่าว่าเพลง Beatbox รอบนี้จะมาในรูปแบบไหนแต่คิดว่าในเวอร์ชัน TikTok ที่ตัดออกมาให้คนแบบ challenge กันก็แบบชิกุจุชิกุจุจุจุ beatbox ขั้นสุด เพราะฉะนั้นก็เรามาฟังเพลงใหม่น้องดรีมเลยเธอมาดูดีกว่าค่ะ มาเลยเปิดมากับ Boom Boom โอ้คิดถึง Boom Boom พี่มาร์กมา อ่า อ๋อขอเพิ่มเสียงเลย โอ้ วิกลิ่นอายมีความอินเตอร์มากเลยนะ เอาดีๆ อ๋อ อ๋อ พี่มาร์คเรียกลมทนลมพล ยังไง Beatbox NCT Dream โอ้ อ่า เปิดมาฉันก็ชอบแล้วเนี่ยอุ๊ยชุดนี้ดีอ่ะ นานๆทีจะเห็นทุกคนใส่ชุดแบบเหมือนกันแบบว่า copy paste อะไรอย่างเงี้ย โอ้เจโน่ เหมือนน้องๆบอกว่าการ comeback รอบนี้แบบถูกใจกับเพลงกันด้วยนะ ชอบเสียงฮาชานอะ คือเป็น โอ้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  มีกลิ่นอายความ high school The Beatbox อ๋อ ชอบตัวตีสุดแล้วอะ copy paste แล้วมันน่ารักอะ The Beatbox The Beatbox อันนี้คือเป็นช่องที่แบบ challenge โอ้ ไม่ตายแล้ว ตายแล้ว ตายแล้ว ตาย ตายแล้ว โอ้ยใจฉันไม่ไหวแล้ว โอ้ ชุดนี้ก็ดี ชวนคนมาจอยอุ้ยแต่ชอบคอนเซ็ปต์คือแบบเรียกว่ามีความอินเตอร์ เอ็ม วี อินเตอร์ คิดถึง High School The Musical เลย ชอบทรงผมเหลินจิ้นรอบเนี้ย คือแบบน้องดูน่ารักอะแล้วดูหล่อด้วย ลูกใจมินมา เย่ The Beatbox โอ้ Beatbox โอ้ยน่ารักจีซองน่ารักมาก แต่ว่าทำผมสีใหม่แน่ๆเลยอะเห็นปะตอนภาพเขาใส่ออกสีบรอนๆนะ เสียงฮาชานคือดี แล้วต่อด้วยเหลินจิ้นคือแบบทรงพลัง แล้วมาจบด้วยเฉินเล่อเลิศ โอ้มา ฟังเพลินๆ เอาจริงๆบ้านเหมือนท่อนร้องแบบน้อยนะ แต่จะเป็นท่อน beatbox เยอะหน่อย ท่อนนี้ต้องมาโอ้ อืม โอ้ beatbox แจกความสดใส ในช่วงยามเย็น เอ้ยรอยยิ้ม น่าใจละลายชุดนี้น่ารักมากชอบชมทุกครั้งทุกครั้งที่แบบซีนนี้ออกมาซีนนี้ก็ดีชุดนี้ก็ดีมีความแบบ high school หรือ beatbox The beatbox โอ้ย The beatbox ทุกคนบอกเลยว่าน้องดรีมกลับมาสดใสแบบนี้ก็ถูกใจฉันเป็นธรรมดาอีกแล้วเธอบอกเลยว่าท่อนที่แบบบูมซิกตูซิ beatbox beatbox อะไรอย่างเงี้ยบอกเลยว่ามันเหมาะกับการเป็น challenge จริงๆอ่ะแล้วพอท่อนนี้มามันรู้สึกถึงความแบบ มันรู้สึกว่าเราฟังอยากจะแบบจึ๊ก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 ตามอะไรอย่างเงี้ยแล้วบอกเลยว่ากลับมารอบนี้อะไรต่างๆคือฟังแค่ครึ่งแบบฟังตั้งแต่ท่อนท่อนเปิดอ่ะก็ถูกใจคือชอบมากคือเปิดมาก็รู้สึกว่าเพลงนี้มันดีแน่ๆแล้วพอฟังแบบกลางเพลงปุ๊บโอ้โหหลงแล้วเธอหลงแค่นั้นไม่พอหลงทุกคนใน เอ็ม วี เพลงนี้ด้วยคือแบบมันแจกความสดใสคือทุกคนยิ้มแย้มรอยยิ้มแต่ละคนคือแบบทำให้ใจแม่ของฉันนี่คือแบบโอ้โห เบิกบานมากบอกเลยว่าถ้าใครฟังน้องดรีมเพลงนี้ต้องมีแต่สิ่งดีงามในชีวิตแน่ๆเลยเพราะว่าฉันฟังแค่นี้ก็คือแบบโอ้โหไม่รู้จะติตรงไหนของ เอ็ม วี เพลงนี้คือกลับมารอบนี้ก็ดีงามแล้วรอบที่แล้วกับกิจโหมดอาจจะแบบเออแบบว่าเพลงอาจจะมีบางท่อนที่แบบหนักๆหนักๆใช่ปะแต่รอบนี้กลับมาคือฟังสบายๆและทุกท่อนคือแบบลื่นหูมากไม่มีท่อนไหนกระตุกไม่มีท่อนไหนสะดุดทำให้ฉันรู้สึกแบบโอ้อาวะเลยไม่มีทุกท่อนคือแบบอือหือดีงาม beatbox ต้องเข้าเราฟังมาชอบคอนเซ็ปต์ เอ็ม วี ต่างๆมันมีความรู้สึกกลิ่นอายความเป็นอินเตอร์มากขึ้นด้วยความที่แบบว่านักแสดงหรือคนประกอบฉากเนี้ยมีความแบบสายฝอสายลูกครึ่งเข้ามาแล้วพอมาบวกกับเพลงนี้ใช่ปะเหมือนหนังฝรั่งเหมือนฉันดู High School The Musical เบาๆอะไรอย่างเงี้ยมีความแบบละครเวทีหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเป็น scene scene นึงในละครหรือ scene scene นึงในหนังเพราะแบบ musical อะไรอย่างเงี้ยแล้ว costume ต่างๆคือส่งมากส่งให้น้องทุกคนมีความสุข ชวนมองอ่ะตั้งแต่ต้นคลิปยังจบคลิปคือแบบดีงามมากทั้งพี่มาร์คแจมินเจโน่แฮชานอย่างเงี้ยจีซองอย่างเงี้ยเหลินจิ้นเฉินโล่โอ้เธอดีงามอยากจะขายทั้งหมดทั้งเจ็ดคนน้องดรีมเจ็ดคนคือที่สุดของความ perfect เพราะฉะนั้นก็เรามาติดตามเพลงนี้ในเวอร์ชัน stage หรือเวอร์ชันเต้นต่างๆได้เลยเพลงนี้ฉันแบบว่ามาแน่ๆฉันคือแบบอือหือ ขอร้องหลักขอให้เพลงนี้กลายเป็นเพลงหนึ่งที่แบบทั่วบ้านทั่วเมืองฮิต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 เพราะฉะนั้นก็หลังจากจบคลิปนี้เราไปฟังต่ออีกสิบกว่ารอบแน่นอนเพราะแบบถูกใจมาก และคิดว่าเพลงในอัลบั้มที่ repackage เข้ามาเนี่ยก็น่าจะดีงามเช่นกันเธอ เพราะฉะนั้นก็ฝากทุกคนฟังเพลง Beatbox ของน้อง NCT Dream ด้วยเข้า YouTube ไปปั่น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 มาช่วยฟังกันเธอ แล้วก็ขอให้เพลงนี้ดัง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 สาธุเธอ เพราะฉะนั้นก็ฝากน้องดรีมไว้ในอ้อมอกใจทุกคนด้วยเธอสวัสดีขอบทุกคนมากที่ติดตามชมช่องเราเธอแล้วคลิปหน้าจะท่านเพลงอะไรหรือพายเพลงนั้น ก็อย่าลืมติดตามช่อง Make MYDIEW เธอฝากกดไลค์กด subscribe เธอสวัสดีขอบคุณทุกคนมากค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
Go. Go bring the beatbox.